สวัสดีตอนเช้าจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel เอจะพามาเบิ่งเบี้ยผักอีตู่หรือเบี้ยใบแมงลักเด้อจ้า เอจะใช้เม็ดเม็ดแห้งของผักอีตู่อะจ้าเอามาหว่านนี่จ้ะ หว่านได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าจ้ะพี่น้องเบิ่งขึ้นงามคัก แค่เอาอันแห้งๆมันน่ะจ้ะเราเอามาหว่านไว้ ขึ้นเต็มเลย จ้ะพี่น้องแม่นเบิดเลยจ้ะ เคยเอาต้นมันมาปลูกแล้วมันบ่ได้ เอาเบี้ยแห้งมาหว่านดีกว่า นี่จ้ะ มันขึ้นเต็มแบบเนี้ย เดี๋ยวจะขยายจ้ะ เอาออกไปปลูกหม้องใหม่บ้าง มันจะเบียดกัน จ้ะพี่น้อง หว่านหม้องใดขึ้นหม้องนั้นเนาะ นี่จ้ะ เม็ดมันไปตรงใดมันก็ขึ้นหม้องนั้นแหละ จ้ะพี่น้อง ขึ้นหลายคัก นี่จ้ะ เนี่ยจะหว่านบริเวณเนี่ยขึ้นเบิดเลย เอามาบ่หลายดอกจ้ะ จะบ่ได้ซื้อเขาซื้อเขากำละสิบบาทก็ได้นิดเดียว เอามาหว่านจั่งซี้ล่ะเอาไว้กินเอง เราแบบดินเปียกเปียกแม่นบ่จ้ะ เราก็พรวนดินแล้วเราก็หว่านลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอจะพาไปเบิ่งตรงที่เอาจากตรงเนี้ย ไปแซมไว้ไปปลูกไว้เด้อจ้ะ เพราะมันหนาหลาย นี่จ้ะ นี่จ้ะตรงนี้อะจ้ะที่เอาจากตรงที่หลายๆที่เอหว่านไว้อะจ้ะมาปลูก นี่จ้ะมาปลูกไว้ เดี๋ยวค่อยขยายอีกเนาะ นี่จ้ะอยากจะขยายไปเรื่อยๆ มันหลายโพด เอาไปใส่แกงอ่อมใส่อิหยัง แฮ่งฝนตกใส่แฮ่งงามคักจ้ะพี่น้อง จ้ะตรงนี้จะขยายไปอีกแปลงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก นี่จ้ะขยายมาตรงนี้อีกแล้ว เราต้องขยายจั่งซี้จ้ะ มันเบียดกันมันสิบ่งาม ขยายไปเรื่อยๆ ชีวิตชนบทอะจ้ะ ปลูกผักปลูกหยังกินเองง่าย โดยที่เราบ่ต้องซื้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือหว่านก่อนเด้อมันก็เลยขึ้นแบบต้นใหญ่ๆ แม่นเบิดเลยเด้อน่ะจ้ะ เบี้ยมันเนี่ย แม่นเบิดเลย เบี้ยน้อยน้อย หลายคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า